บินไปแล้ว
อาบน้ำไหม
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าเจนนะคะ อันนี้ก็คือบ้านของเปปป้าพิกนะคะ ตั้งแต่เล่นเปปป้าพิกมาเนี่ยยังไม่เคยมีบ้านให้เขาเลย นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะมีบ้านให้เปปป้าพิกแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่านะคะ เป็นบ้านรูปเห็ดสวยน่ารักจังเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ชุดนี้เป็นของเพื่อนของเปปป้าพิกนั่นเองนะคะ มีกระต่ายด้วยเนอะใช่ไหม
มีหมู
เออหมู
หมูกระต่าย
เออเป็นเพื่อนของเปปป้า
แล้วก็มีบ้าน แล้วข้างในมีของอะไรด้วย
อ๋อแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีของอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะ
ช่วยด้วย
อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยบ้านเห็ดสีชมพูน่ารักจังเลย
เฮช นั่งได้ด้วย
อ่า
มานั่งได้ด้วย
อ่าใช่
โอ้
นี่ค่ะ น่า นี่นะจ๊ะ ไหนดูสิ นี่เป็นบ้าน บ้านเห็ดน่ารักจังเลย ปิดได้ด้วย ในถุงก็จะมี อ๋อ เป็นโต๊ะกระจกนะจ๊ะ กระจก โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น นี่กระจกส่องทั้งตัวแหละ นี่จะเป็นกระจกส่องทั้งตัวนะคะ อะไรเป็นอะไร อันนี้เป็นราวตากผ้า ส่วนอันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ เปปป้าพิก อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเปปป้าพิกนะคะ ในการ์ตูนเปปป้าพิกเนี่ยเราก็จะมีตัวการ์ตูนแบบนี้ด้วยเนี่ยนะเพื่อนหมู เพื่อนหมูเข็มเปปป้าพิกก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้าง
อันนี้ชื่อปิ๊บ อันนี้ชื่อกิ๊ก
เหรอ
ส่วนนี้ชื่อโอริโอนี่ชื่อปิ๊ง
อ๋อ ถูกใจตั้งชื่อให้เองใหม่เลย อันนี้เป็นกระต่าย เพื่อนกระต่ายนะจ๊ะ เพื่อนกระต่าย อ่า ส่วนตัวนี้คล้ายๆ คล้ายๆจอร์จเลย แต่ไม่ใช่จอร์จนะ จอร์จเป็นผู้ชาย นี่นะคะ นี่ตัวนี้
เดี๋ยวเรามาเล่นละคร
อ่า หนูจะเป็นตัวไหน
จะเป็นตัว นี้
กับตัวไหน
กับตัวนี้
โอเค มันไม่เป็นแน่ อ้ายเธอสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเธอวันนี้เราจะไปกันไหนได้จ้า
อันนี้ต้องอันอันนี้ต้องอยู่บ้านก่อนแล้วก็อันนี้อันนี้จะกดกุ้งกิ้ง
เอาเหรอ เอาให้ให้แม่อยู่บ้านใช่ไหม ฮะ
ใช่
เออโอเคนะนั่งอยู่บ้านกันนะ นั่งรออยู่ในบ้าน
ดูสัตว์
โอเคอยู่ในบ้านแล้ว
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เอ๊ะใครมานะ
กุ้งกิ้ง
เดี๋ยวเราออกไปดูดีกว่า อ้าว ไปไหนแล้วไม่เห็นมีใครเลย
นี่
อ้าวสวัสดีจ้าเธอมาเที่ยวบ้านฉันเหรอ
ฉัน ใช่
ไหนนี่ฉันจะมาแนะนำบ้านแหละบ้านของฉันสวยนะ
ได้
นี่บ้านของฉันสวยไหม
สวย
นี่บ้านของฉันสีชมพูด้วยนะเนี่ยมีรูปหัวใจด้วยแหละ
เหรอ ไหน
นี่ประตูปิดได้ด้วย
ไม่เดี๋ยว
ประตูสีชมพูสวยงาม
ไม่เดี๋ยวขอฉันขอเข้าไปเล่นก่อนนะ
ได้สิจะมาเล่นบ้านฉันใช่ไหมไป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 เปิดประตูกันนะ
อืม
เข้าไปเลยเข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ ว้าวสวยมาก
ฉันขอเข้าไปด้วย ขอเข้าไปด้วยนะจ๊ะ
ขอเข้าไปด้วยนะจ๊ะ
ใช่เข้ามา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 
เอ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่เธอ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 
อ้ายฉันตกใจหมดเลยเธอทำไมขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นไปอยู่ตรงปล่องไฟได้ยังไงเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เร็วเดี๋ยวก็ตกลงมาหรอกห้ามไปอยู่ข้างบนนะมันอันตรายมากรู้หรือเปล่าเธอกระต่ายรีบลงมาเร็ว รีบลงมานะรีบลงมา
ฉันฉันลงมาแล้ว
อ่ารีบลงมาเร็ว
ฉันลงมาแล้ว
อ้าเราจะไปอยู่บนหลังคาได้ไง ว้าตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยรีบลงมาเร็วไปอยู่บนหลังคาได้ยังไงกระต่ายลงมาเร็ว
ฉันลง ฉันลงแล้ว ฉันลงแล้ว
เธออยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวมาอยู่ตรงหลังคาอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวมันอันตรายมากเลยนะอย่าเล่นซนสิรีบลงมาเร็วเร็ว
อ่ะ
ปิดประตูบ้านด้วยเดี๋ยวยุงเข้า ตึง
เฮ้ยฉัน
ว้า
เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้สิจ๊ะ
พี่พี่อาบน้ำอยู่ไหน
อยู่ในบ้านเธอนี่เธอเข้าไปอาบในบ้านเลยนะ
ไหนล่ะ
เข้ามาเลย
แต่ตรงไหนล่ะให้ฉันไปหน่อย
มาสิมาสิ
ตรงนี้เหรอ
อาบน้ำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวฉันอาบเองได้
อ้าวเหรอไม่ให้ฉันอาบให้เหรอเธอ
อืม
ให้ฉันอาบให้ไหม
ไม่เป็นไร อ้ายอย่ามาดูฉันนะ
อ้าวเธอก็คิดฉันก็คิดว่าเธอ อยากให้ฉันดูเปิดประตูไว้
เสร็จแล้วฉันต้องสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ฉันใส่ชุด
นี่มาส่องกระจกตรงนี้สิเธอ
ฉันใส่ชุดเอ็นเนี่ยเนี่ย
ว้าว สวยจังเลย
ว้าวสวยจังเลย
โอ้ยทำไมเธอสวยอย่างนี้เนี่ย สวยมากๆเลย
โอ้ยฉันกลัวเปลี่ยนเสื้อดีกว่า
อ้าว แล้วเพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนเนี่ย สงสัยไปนอนหลับแน่ๆเลย
เดี๋ยวละเอ้ยอันนี้นอนอยู่นี่นอนอยู่
<laughs> เอ๊ะ เพื่อนหายไปไหนนะ
เดี๋ยวแบบนึงนะฉันใส่เสื้อก่อน
ไหนใส่ชุดมาโชว์ฉันหน่อย
เดี๋ยวฉันจะไปนี่ค่ะมาดูมาดูเขากันเลยไหมอ่ะ
ไหน ไหนฉันขอดูหน่อยสิ ว้าว สวยจังเลย ฉันรู้สึกว่าเธอสวยมาก
ฟิง
กระต่ายทำไมเธอสวยอย่างนี้เนี่ย นี่เธอลองส่องกระจกดูสิ
แป๊บนึงนะ นี่เธอสวยป่ะ
โอ้โห
ว้าวสวยจังเลย
ว้าว สวยจังเลย นี่เธอจะไปเที่ยวไหนเหรอ
นี่เราพวกฉันขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าปะ
ข้างบนไหนอะ
ข้างบนนั่นน่ะขึ้นไปดู
ข้างบนไหน
เดี๋ยวเราขึ้นหลังคาแล้วก็ไปดู
อุ้ยหลังหลังคาขึ้นไม่ได้นะ อันตรายเดี๋ยวตกลงมาบาดเจ็บ
ฉันก็แบบ งั้นก็ขึ้น ข้างบนแล้วก็ไปดูฮัฟฟี่ของฉันกันไหม
ได้สิไป
ไปไปกันเลย
ไปกันเลย เปิดประตู เอ๊ะเข้าบ้าน
จุ๊บจุ๊บ
ตึ๊ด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  เข้าบ้านสิเธอ
ขึ้นข้างบนแล้ว ขึ้นข้างบนสิ
อ่ะขึ้นข้างบน
จิ๊บ
ขึ้นข้างบนกัน
ขึ้น
อ้าว เพื่อน มานอนหลับอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห โอ้โห กรนเสียงดังมาก อือหือ ทำไมเป็นคนนอนกรนเสียงดังขนาดนี้เนี่ย ตื่นได้แล้ว
ตื่นแล้ว โอ๊ยมาเรียกฉันทำไม
อ้าว ก็มาปลุกไง ไป ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว เธอกลับบ้านได้แล้วนะ นี่ค่ำแล้วเนี่ย มาเล่นบ้านฉันนานแล้วเนี่ย มาแอบนอนหลับบ้านฉันด้วยเนี่ย
ดูชีฉันใส่ชุดสวยปะ
โอ้โห สวยมากเลย ไปกลับบ้านได้แล้ว มันค่ำแล้ว
แก
ไป เดินกลับบ้าน
พรุ่งนี้ค่อยเจอใหม่นะบ๊ายบาย
โอเค โอเค เดี๋ยวลานี่ นี่เธอ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะ พรุ่งนี้มาเที่ยวเล่นบ้านฉันใหม่นะ
ได้
เอา เอาคุยคุยกันก่อนสิ
พรุ่งนี้ค่อย
เธอ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเล่นบ้านฉันใหม่นะ
ได้เธอ
วันนี้ค่ำแล้ว ลาก่อนนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เอออันนี้คือของเพื่อนของเปปป้าพิกนะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ บินไปแล้ว
ตายสุด
อาบน้ำไหม
พี่หนวดแม่เนี่ย
สอง สาม
รวมพลังรวมพลัง จะพังไดโนเสาร์รวมพลังโอ้ยเขานี่แล้วโอ้ยลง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